สรุปข่าวสารฟุตบอลกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ป็อกบาวาลานมาซิยลพาฝรั่งเศสชนะฟินแลนด์กินนิ่ม สองศูนย์ โดยทั้งสองประตูเกิดขึ้นจากอองตวนกรีซมันน์ในนาทีที่ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบสาม ส่วนอองโตนี่มาซิยลได้ลงสนามถึง แปดสิบ นาที ส่วนป็อกบาและวาลานได้ลงเต็มเกมเอาเป็นว่าจบเกมทั้งแฟนบอลทีมตราไก่และปีศาจแดงก็เฮด้วยกันไปนะจ๊ะ ส่วนบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ไม่ธรรมดาจ่ายหนึ่งทำให้โปรตุเกสชนะอาเซอร์ไบจัน สามศูนย์ โรนัลโดลงซ้อมแล้วมีสิทธิ์ชนสาลิกาดงวันเสาร์นี้ หลังจากกักตัวเป็นเวลา ห้า วัน ซี อาร์ เซเว่น นั้นก็เดินทางมาที่แคริงตันและพูดคุยกับโอเล่กุนนาโซชาอย่างสนิทสนมกลมเกลียว เสร็จแล้วเขาก็เลี้ยวเข้าห้องแต่งตัวและก็ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมทันที ทำให้ผู้เล่นของผีแดงชื่นมื่นและแฮปปี้กันทั่วหน้า ส่วนปีกขวาอย่างจาดอนซานโชนั้นก็กลับมาลงซ้อมได้แล้ว และมีแววว่าจะได้ลงสนามเจอกับสายกาดงนิวคาสเซิลในวันเสาร์นี้เช่นกัน ลินการ์ดยังไม่มั่นใจเลยปฏิเสธสัญญาใหม่กับผี ข่าวจาก Evening Standard รายงานว่าเจสซี่ลินการ์ดปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสนอให้ ส่วนเหตุผลก็ไม่ใช่อะไรเขากลัวว่าจะไม่ได้ลงสนามกับทัพผีแดงมากพอกับโอกาสที่เหลืออยู่เพราะมีทั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดส ปอป็อกบาแถมการเข้ามาของคริสเตียโน โรนัลโด มาที่แกเรตเบลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าคริสเตียโน โรนัลโดอดีตเพื่อนร่วมทีมเรอัลมาดริดของเขานั้นจะประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามกับทีมปีศาจแดงอย่างแน่นอน และถ้าแกเรตเบลมาอวยซะขนาดนี้เด็กผีก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันเลยสิจ๊ะ และวันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันก็คือวันเกิดของบรูโน่ เฟอร์นันเดส กับผลงานที่เด็กผีเกินจะปฏิเสธ แปดสิบสาม เกม สี่สิบสาม ประตูกับ ยี่สิบห้า แอสซิสต์ และกับผมในฐานะของตัวแทนเด็กผีก็ขอให้บรูโน่และครอบครัวมีแต่ความสุขและทำผลงานดีๆกับแมนยูไนเต็ดให้นานเท่านานเลยนะจ๊ะพี่บรูโน่ที่รัก คลิปนี้สนับสนุนโดยกระจกกันรอยมือถือ Gorilla Tougher Than Other เพราะว่าเราแกร่งกว่าใคร คิดถึงฟิล์มกระจกกันรอยมือถือคิดถึงฟิล์มกอริลล่านะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า